ไลอันมาแล้วค่ะ ตรงนี้พื้นชายเดี๋ยวให้ไลอันเดินหน่อย ส่งไฟให้ไลอันหน่อย สวัสดีครับ
แม่มาแม่ไม่ถึงเลยเมื่อกี้ การ
ขอโทษค่ะ แม่ขออยู่ตรงนั้น ถ่ายถ่ายขอโทษนะ ไปอยู่อีสาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อขึ้นมากเลย
โอ้ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยลูก
ไปอยู่ไปอยู่อีสานเบ้าเราได้บอก
แม่ก่อน
ได้จังหน่อยครับผม
ได้หน่อยนะ
ดูอยู่นะดูอยู่นะ
ไลอันนั่งรอแล้วค่ะ
คนแรกคนแรกคนแรก
พอคนแรก เดี๋ยวเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จก็จะ
ไปต่อยได้แถวให้
ได้ค่ะดีมาก
เข้ามาเลย
เปลี่ยนตำแหน่งแล้วค่ะ เป็นผู้ดูแลแม่แม่เข้าแถว แม่เดินหน้าไปเลยแม่
ไม่ต้องเดินหน้า
แม่รับเดินหน้าเลย
เอามา
เอามาถือให้ถือให้ อ่าแม่นั่นนะ แม่จ๋าแม่จ๋าสมบัติไปด้วยแม่ อันนี้ท่าประจำพี่ลินนะพี่ลินอะไรอวอนด้วยอะไรอวอน
เดี๋ยวรอ
เขาชอบสะบัดตัวหนี
ไปได้แล้ว
แซวแกแซวแกแซวแกแซว พอเป็นเป็นผู้ดูแลแถวนะคะแม่ตุ๊กไม่มาครับ
เอาทางนี้เลยค่ะ
ไม่เอาเนี่ย
ได้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาทางนี้เลย
อุ้ยตุ๊กตา
ไม่เอาทางนี้เลยค่ะ
แม่เดินหน้าได้เลย
แม่แม่บางหน่อยเดี๋ยวมันจะติด
เดินหน้าเลยลูก
ค่ะ ตรงนี้หน่อยว่าพี่ เรียบร้อยค่ะโอเคพี่ไปทางนี้
แม่
หายไปเลยแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ไม่ถามหรอกว่าชื่ออะไร
คนที่ชื่ออะไร มีอะไร มีอะไร
มีอะไร
มีอายุจำ
น้องเหนื่อย
มีอายุ
คนแก่ไง
อ๋อชื่อเกาหลี
อ่าโอเคได้เดินหน้าเลยก็ได้ลูก
มีอายุมันสั้นไปมีอายุมาก
ต้องถามว่า จำได้เปล่า น้องมีอาไง
อ่า
น้องมีอา
เดินหน้าเลยทางนี้
น้องมีอายุ
น้องมีอายุ
เอ้ยตื่นยังอันนี้ยิ้มแล้วเหรอลูกยิ้มแล้วใช่ไหม เออตอนมาข้างมาเปล่า
พี่
รู้ไหม่ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร
หนูชื่ออะไร ชื่ออะไรเนี่ย บอสตันพี่ชื่ออะไร
เอาละ
ไลอัน ไลอันนะโอเค
ชื่อไมเคิล
ไม่ปล่อยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว
อ่าโอเคมา
เดี๋ยวฝังใจแล้วไม่ชอบเลยทีนี้
หลอกเด็กหลอกเด็ก
เดี๋ยวฝังใจแล้วไม่ชอบแล้วอย่างเงี้ย
โอเค
เราไปกดดันเขาเยอะเดี๋ยวเขาไม่ชอบ
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะไม่มีใครเดี๋ยวไม่มีใครสืบชื่อเราไปต่อไปต่อ
เอาแม่เดินเลยค่ะ เอาแม่มองกล้องด้วยค่ะ
หัวเหรอ ค่าตัวเนี่ย
ขอบคุณครับ
อ่าแม่ยัดไปแม่ยัดไป
อายาตมองกล้องนะอย่ามองไรอัน
แม่ยัดไป
อย่ากลับด้วย
แล้วรักกันหมดเลย ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้
จะได้รูปดีไหมเนี่ย
น่ารักทุกวัน
เอ้ย
อุ้ย
delay delay delay
ไปเล่นทางนี้ก่อนนะจะได้ไป
อ่ะแม่
อ่าไม่เอา อ่าไปเล็กไปเลยค่ะ
โอ้ยจัดระเบียบดีมากเลย
โอเค
เหมือนเป็นครูสอนอนุบาลเลยอ่ะ
เอาทางนี้เดี๋ยวมันติด
อันนี้แม่เขาไม่ห่วงถ่าย
ไปเล็กทางนี้โอเค
พี่ว่าไม่ห่วงถ่าย
ซ่อมด้วยว่ะ
โอเคครับ
อ้าว ไปเลยค่ะ ไม่ได้ค่ะลงมาทางนี้หน่อยค่ะสวย
เราไม่ใส่เสื้อแดงอ่ะ ถ่ายรูปขึ้น
ค่ะโอเคไม่ได้ไปเลยค่ะ
เล็บก็แดงปากก็แดงนะคะ
ค่ะค่ะจะได้ไม่ติด ครับเป็นเมื่อกี้กลัวจะโดนลูก ไม่เป็นไรอ่าไม่ได้ออกนี่เลยอ่าไป
นี่ก่อนจะมาเนี่ยแกเชือดนกมาเอามาเอาขนนกมาปักหัว เห็นไหม
อ่าไปนัดออกทางนี้เลย
บอกเนี่ยขนนกปักหัวฆ่านกตายมา
มันมันต่อคิวค่ะต่อคิวค่ะ แม่นัดออกเลยค่ะ
แม่งงละ
เก็บมาตามทาง อ่าไปสู่ทางนี้ค่ะ
เซลฟี่นะคะ
อ่าแม่แม่อยู่ตรงนี้ก่อน
อ๋อเจลฟี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงคิวแล้วค่อย
แม่มีกล้องถ่ายตรงนี้ให้เขาถ่าย
เลยเหรอ
อ่าออกเลยแม่ส่งให้มาป้า
อ่า ส่งให้
เลยเหรอ high note เหรอ high note เหรอ
สามสามมายังไงกันเนี่ย แดงอ่ะ มากันสองคนเหรอ มากัน ขอบคุณนะคะดีมาก อ่าโอเค
อ่าคนนี้แม่อะไรคนนี้
ฉันธนา
ซ่อมอีกอ่ะ
แม่มีนาไอ้มีอา
มีอายุเหรอ
ใช่ มีอายุลูก
ชื่อเหมือนกันหมดเลยเหรอ
อันคนนี้ก็ท้องเสียขอซ่อม
ท้องเสียโอเค
ถ่ายบ่อย
ตายบ่อย
เสียไป
หนูอยากดีครับ อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอาแม่จ๋าไป
อ่า
อันนี้ก็ซ่อมเยอะแล้วก่อน
อันนี้ท้องเสียเหมือนกัน
วันวันติดลูก ค่ะขอบคุณค่ะ ไปเลย
วันนี้มากับพี่วัน บ้านพี่วันอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับแม่
อ่าโอเค
เอามาบังมาอ่าได้ได้
วันออกทางนี้เลย อุ้ยพี่วันลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิวนิวอ่านิวเข้าไปลูก
อุ้ย
อ่ะนุกถอยบาง นี่เขาบอกมือกันนะ อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยว
จำได้ไหมเนี่ย จำได้ไหมครับ
จำได้ไหมคะใคร
จำได้โอเค
หันหันมองหันมองกล้องลูก
เกดมามามันหนัก
ไม่หนักหรอกได้อยู่
มามามาไปรถแล้ว
ไม่ได้
รถอยู่ไหนอาจารย์
ไฮไฟ ไฮไฟ
เออ
โตเป็นสาวแล้ว
รถรถอยู่ตรงไหน
เนี่ยอ่ายายก่อน
อ๋อนาชามาแล้ว
หมดแล้วนะ
อ่ามา
โอเคแม่แม่แม่เข้าไหม
นานๆทีเข้าไปเถอะ
หมดแล้วนะหมดแล้วนะคะโอเคอ่าแม่แม่
เอ้ย เข้า เอาแม่แม่
เนี่ยอันคิดอย่างนี้แหละ
แม่ไม่เอาก้านออกให้หนูหน่อยเหรอ
เดี๋ยวทิ่มตา
ฮะ ถุงถือง่ายกว่า
แม่ยับนึงออกมา
เอาพอไป
เอาแม่จะถ่ายเหรอ
กินได้ไหม
อ่า
กินได้
เอาเอาตองนี้เลย
ได้นะได้มา
อ่ามีน้องใหม่มาหนึ่งคนค่ะเอาไปเลยแม่
หนูมาได้กล้องหนูมาตรงอ๋อโอเคให้มะปางถ่ายเลย
นี่นี่มะปางถ่ายให้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวไปเอาที่คนมะปางมะปาง
อ่ะมะปางมาปางคนนึงอ่ะน้องคนที่อื่นหนูปางอ่าโอเคหนูจับมือกับแม่ได้เลย
ไปแล้วนะ
ถ่ายไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
นี่นะคะ
ไปลูก
อ่านะอ่านอ่านถ่ายกับหลานหน่อยลูก
อ่ะน้อง
เอาแล้ว
ตาโตโตหนู
เขาจะจับหลังไว้ได้กลัวหลัง
น้อง อุ้ยจมูกโด่งมาก
แล้วทำไมจมูกโด่ง
หนูให้พี่ปางถ่ายให้เลยลูกปางปางถ่ายให้น้องหน่อย
ปลอดภัยแล้วไม่ใช่ลูกเราลูกลูกเราต้องจมูกแบน
อ่ารถหลังได้
ต้องนะคะ
หมดยางหมดยางแม่จะปิดท้ายโอ้ตายหมด
แต่น้องเพื่อนกับลูก น้องน้องชื่อ
เดี๋ยว
ดูเหงื่อ
อะไรครับ
อุ้ยหน้าเหมือนอยู่นะอัน
เอาพอ
เดี๋ยวพูดแค่นี้
คล้ายๆอยู่นะ
บ๊ายบายนะครับ
กล้องมือถือค่
โอเค
โตไวๆนะลูก
ะ น้องถ่ายไหมครับ
ไม่เขามาส่งเฉย
พี่รอบ
จับมือแล้วน้องพี่คมนะน้องเสีย
แม่อีกรอบดูหน้าดิ
นะ
นานๆจะใส่เสื้ออะไร
อยากเป็นเด็ก
อ่ะหมดยาง
อ่ะไปไปหมดแล้วค่ะ
อ้าวอัน
ไม่กล้าจับมือน้องคมก็
อ่ะไป
อันปิดท้ายปิดท้าย
น้องเสีย
ร้อยค่ะ
นี่ไงเดี๋ยวให้ลูกถ่าย
cardio เลยอะ
โอ้
อะไรนะแม่อ๋อนึกว่าให้ของ
เราโทรศัพท์แม่เลยเหรอ
ฮะเออ
แจ็คสัน
อ๋อแจ็คสัน
ไปแล้วครับ
จ้ะ
แจ็คสันสวัสดีนะคะแจ็คสัน
ครับแล้วเดินทางปลอดภัย
นะคะแจ็คสัน
พรุ่งนี้เจอกันนะแจ็คสัน
แจ็คสมหวัง
พรุ่งนี้แจ็คสันเจอกัน
อ่าเขาเรียกว่าไลอันสมหวังค่ะสมหวังค่ะไลอันสมหวัง
เดี๋ยวนี้ครับ สมหวัง
อังคณาเฮล
ทางปลอดภัยแล้วแม่ ไปแล้วค่ะ